ไม่มีผู้อยากไม่มีผู้ยึดมั่น ภิกขุทั้งหลายอาหารสี่เหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ ผู้เกิดมาแล้วหรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่เป็นไฉน คือกวลีการาหารหยาบหรือละเอียด ผัสสาหาร มโนสัญเจตนาหาร วิญญาณอาหาร อาหารสี่เหล่านี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดมาแล้วหรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วท่านพระโมลิยะภักขุณะได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมกลืนกินวิญญาณอาหาร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ตั้งปัญหายังไม่ถูก เรามิได้กล่าวว่ากลืนกิน ถ้าเรากล่าวว่ากลืนกินควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่า พระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมกลืนกิน แต่เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่า พระพุทธเจ้าข้าวิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรหนอ อันนี้ควรเป็นปัญหา ควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าวิญญาณอาหารย่อมมีเพื่อความบังเกิดในภพใหม่ต่อไป เมื่อวิญญาณอาหารนั้นเกิดมีแล้วจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ พระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถูกต้อง ตั้งปัญหายังไม่ถูก เรามิได้กล่าวว่าย่อมถูกต้อง ถ้าเรากล่าวว่าย่อมถูกต้อง ควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถูกต้อง แต่เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่า พระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีผัสสะ อันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่า เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา พระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมเสวยอารมณ์ ตั้งปัญหายังไม่ถูกเราไม่ได้กล่าวว่าย่อมเสวยอารมณ์ ถ้าเรากล่าวว่าย่อมเสวยอารมณ์ ควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่า พระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมเสวยอารมณ์ แต่เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่า พระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีเวทนา อันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่า เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา พระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมทะเยอทะยาน ตั้งปัญหายังไม่ถูก เราไม่ได้กล่าวว่าย่อมทะเยอทะยาน ถ้าเรากล่าวว่าย่อมทะเยอทะยานควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมทะเยอทะยาน แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีตัณหา อันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่า เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน พระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถือมั่น ตั้งปัญหายังไม่ถูกเรามิได้กล่าวว่าย่อมถือมั่น ถ้าเราพึงกล่าวว่าย่อมถือมั่นควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถือมั่น แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่า พระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีอุปาทาน อันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่า เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ภักขุนะก็เพราะบ่อเกิดแห่งผัสสะทั้งหกดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือ ผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับชราและมรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้